ทุกคนอะเวลามีเป้าหมายเราจะโฟกัสแค่แบบเป้าหมายนั้น อย่างเช่น อยากทำธุรกิจ เราก็จะคิดว่าเราต้องการทำธุรกิจ หรืออยากจะขายข้าวมันไก่ หรือว่าแบบอยากจะทำช่อง YouTube เราจะโฟกัสที่อันนั้นอะคือเป้าหมาย แต่เราว่าเป้าหมายที่แท้จริงของทุกคนมันลึกกว่านั้น เช่นเหตุผลในการทำธุรกิจของบางคนอะอาจจะเป็นเพราะว่าเงินหรือเพราะว่าอาจจะไม่อยากจะทำงานประจำแล้ว หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจเพราะชอบจริงๆ แล้วเป้าหมายเรื่องเงินหรือการทำงานมันเป็นเป้าหมายรอง แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วต่อให้มันจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินอ่ะมันก็จะเป้าหมายมันก็จะเถิบไปอีกว่าเราอยากได้เงินนั้นอะจริงๆอ่ะมันคือเพราะอะไร เพราะว่าเราอยากจะมีบ้านมีความสุขในการใช้ชีวิตเราอยากจะไปเที่ยว อันนั้นแหละมันคือเป้าหมายหรือ goal สูงสุดของเราที่แท้จริงพอเราคิดแบบนี้ค่ะเหมือนเรามี goal ให้สมองเราชัดเจนแล้วนะว่าเราต้องไปทางไหน แล้วพอตั้งแบบนี้สมองเรามันก็จะหาทางทำทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้เราอะสามารถก้าวไปถึงเป้าหมายนั้นได้แบบตามที่เราต้องการ